สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็มาพัฒนานะครับตัว หัวไขควงนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมใช้ ผ้าเทปนะครับ มาเป็นตัวช่วยนะครับ ตรงหัวไขควงนะครับ ในการจับหัวนะครับ ไม่ให้หลุดให้ร่วงนะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็พัฒนาขึ้นมานะครับ ก็เพื่อนๆนะครับบอกว่าเป็นการสิ้นเปลืองนะครับผ้าเทปนะครับ ถ้าเกิดว่า ใช้งานเยอะๆนะครับ หรือว่า ทำงานเกิน 10-20 ตัวขึ้นไปนะครับ ก็จะเปลืองผ้าเทปนะครับผมคลิปนี้ผมก็ได้พัฒนาขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ตัด สายยางนะครับ ก็เป็นสายยางระดับน้ำนะครับ ที่สามารถนะครับสวมใส่กับตัว หัวไขควงนะครับ แบบนี้ได้นะครับผม นี่นะครับเห็นไหมจะเข้าได้พอดีนะครับ แล้วให้ท่านผู้ชมนะครับ นำน็อตนะครับมาใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ก็ใส่ได้อย่างพอดีเลยนะครับ จะล็อกไว้เลย ทีนี้นะครับ ตะปูนะครับที่เราใส่เข้าไปนะครับ ก็จะไม่หลุดไม่ร่วงนะครับ อีกต่อไปแล้วนะครับ ก็จะยิงงานนะครับ ได้อย่างสบายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน แนวนอนนะครับ หรือว่างานแนวตั้งนะครับ ไม่ร่วงนะครับ แบบนี้ก็ยิงได้นะครับ นี่นะครับ แค่เรายิงนะครับ แล้วก็ทำการบิด นะครับ นิดนึงก็หลุดออกมาแล้วนะครับ เห็นไหม ถ้าเราก็ต้องการเอาออกก็สวมเข้าไปนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็นี่เลยนะครับ สะดวกสบายมากเลยนะครับ ถ้าใครชอบวิธีนี้นะครับ ก็เอาไปทำตามกันได้เลยนะครับ ผมก็ได้คิดนะครับ พัฒนาขึ้นมาให้ท่านผู้ชมเลยนะครับ ผมท่านผู้ชมบอกสิ้นเปลืองผ้าเทปตัวนี้นะครับ ตอบโจทย์เลย สายยางตัวเดียวนะครับ สามารถใช้งานเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับ ใช้ไปเลยจนกว่าท่านผู้ชมจะหมดแรงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะสิ้นเปลืองอีกต่อไปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเลยนะครับ ผมได้คิดพัฒนาขึ้นมาให้แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ